เอาบาทนี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน <laughs> คือเก่าละมือเด็กก็ได้ ตอนเช้าพาไปเมืองหน้า ตอนสวยก็สิพามาเมืองบักอื้อว่าสันทอไปสิเก็บบักอื้อไปฝากพี่ฝากน้อง อยู่เมืองไก่เมืองไก่เติบว่าสันทอไป อันนี้บักหน่วยบักอื้อเนาะครับนี่บักอื้อ หรือว่าฟักทองว่าสันเถาะ จักพันอีหยังบุ ได้เม็ดได้ในมากอะ เอามาอัน ปลูก เฮ็ดแปลงไว้สายน้ำยศลงไปว่าสันเถาะ บ้านนี้ก็สิแม่นหน่วย บักอื้อ หน่วยเดียวนี่ เอาเก็บเม็ดมาปลูก แต่ว่ามันออกไล่ออกสีคนละวาดคนละทรง นี่ก็หน่วยหนึ่ง บักอื้อหน่วยเดียว แต่ว่าอันมันมี ออกลูกมาบ่คือกัน หน่วยดำหน่วยลายหน่วย กลมหน่วยแบนว่าซั่นเถาะ กะงงอยู่ ออกอัน บักอื้อหน่วยเดียว เก็บเม็ดไว้มาปลูก บานนี้ลูก บ่คือกันจักหน่วย ว่าซั่นเถาะเว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า <laughs> นี่ นี่เด้อบักอื้อ บ่ได้ซื้อเม็ดมาดอก นี่ก็ อันนี้ก็หน่วยแบน แต่ว่าบ่ลาย แต่หน่วยอันเขียวหน่วยดำ ต่างกันว่าซั่นเถาะ พากันโซเหล่เอื้อยกับน้อง มาเก็บบักอือ ไป เป็นตาฮักบ่พุ่นน่ะ ใส่ตาฮักขนาดใดเอามาเมืองดู ป๊าดโถเป็นกีบเป็นกีบเพราะปันเงินประเทศลาวแท้ มึงดูพุ่นน่ะ <laughs> เป็นกีบเป็นกีบว่าซั่น <laughs> งาม
แต่ว่าลูกแค่นั้น
อืม
มินิมอล
อืม
เอาไปชิม
มันแก่น้ำมัน
น่ะ
ไม่รอสักพักก่อน
อืม หลาย หลายแบบหลายวาดหลายทรง อันนี้บักอื้อเกิดจากเม็ด อันหน่วยเดียว เกิดจากหน่วยเดียว แต่ว่าหลายหลายรูปหลาย ทรงว่าสันต่อไป เว้าสู่ฟัง นั่น เก็บผลผลิตไปสันแล้วบาทนี่นั่น เอา มาเก็บบักอือกับบักฟักทองไปฝากผู้อยู่ทางไกลว่าสันเถาะบ่ต้องซื้อบ่ต้องขาย เกษตรปลอดเคมีปลอดสารพิษคือเกษตรไบโอนิกนะครับ พ่อไปพวกเฮา สามสี่หน่วยเต็มกระตา
ใช่ไหม
สามสี่หน่วยเต็มกระตา <laughs> เออ ชีวิตไบโอนิกมันมีความสุขจังซี่ล่ะครับ เก็บผลผลิตแล้วบาดเนี่ย เอาเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับผม ที่ติดตามกดฝากกดอันตะไคร้กดหัวสิงไคนำแน่เด้อ ผู้ใดเมืองได้ฟังแล้วก็ได้ ขอบคุณครับผม